วันละสามครั้ง เช้ากลางวันเย็น เปรียบเหมือนแม่ค้าชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า เวลากลางวันและเวลาเย็น แต่ละครั้งนานขนาดไหน พระองค์ขอแค่เวลาชั่วเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ ชั่วลัดนิ้วมือ นะ ดังนั้น เราก็พยายามทำนะวันละสามครั้ง ครั้งหนึ่งก็สัก สองสาม นาทีขึ้นไป พระองค์บอกว่ายิ่งมากยิ่งดี นะแต่อย่างน้อยๆเราก็ลองทำสัก นะชั่วลัดนิ้วมืออย่างพระองค์ตรัสไว้ นะ หรือถ้าเราได้มากกว่านั้นสักห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีนะ จะเป็นเหตุให้เราเนี่ย สร้างเหตุปัจจัยเพื่อความเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ ให้เป็นไปเพื่อการรู้พร้อมซึ่งอริยสัจสี่ แล้วเวลาเรานั่งสมาธิเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะเห็นว่าจิตของเราเคลื่อนไปมานะ เปลี่ยนการรับรู้อยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าการรับรู้ของจิตเนี่ยมันทำงานกันอย่างไรนะซึ่งพระศาสดาจะเป็นผู้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียด นะ ตอนนี้ให้ดูพระสูตรอันหนึ่งก่อน ที่ เป็นหัวข้อเรื่องของเราวันนี้ นะ ก็คือพระสูตรที่พระองค์บอกว่า <coughs> การรู้อริยสัจนั้นเนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วน กว่าการที่จะ ดับไฟที่กำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะ หรือไฟที่ ลุกไหม้โพลงเสื้อผ้าเราอยู่ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย เมื่อไฟลุกโพลงโพลงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีที่ศีรษะก็ดี บุรุษนั้นควรจะทำอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อไฟลุกโพลงโพลงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีที่ศีรษะก็ดี เพื่อจะดับไฟ เพื่อจะดับเสียซึ่งไฟ ที่เสื้อผ้าก็ดี ที่ศีรษะก็ดี สิ่งที่บุคคลนั้นพึงกระทำโดยยิ่งก็คือ ฉันทะ วายามะ อุสาหะ อุโสลหี อัปปติวานี สติ สัมปชัญญะ เพื่อจะดับไฟนั้นเสีย ภิกขุทั้งหลาย วิญญูชนจะไม่ใส่ใจ จะไม่เอาใจใส่ กับเสื้อผ้าก็ดี ศีรษะก็ดี ที่ไฟกำลังลุกโพลงอยู่ แต่จะรู้สึกว่า สิ่งที่ควรกระทำโดยยิ่ง ก็คื ฉันทะ วายามะ อุสาหะ กุศลหี อัปปติวานี สติ สัมปชัญญะ เพื่อรู้พร้อมเฉพาะตามเป็นจริง ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ ที่ตนยังไม่รู้เฉพาะ อริยสัจสี่อย่างไรเล่า สี่อย่างคือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคะกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้
คุณตาข้างบ้านให้ลำไยมา
ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ เห็นไหมว่า ขนาดไฟไหม้เสื้อผ้าเราเรากำลังจะตายเนี่ย จริงๆเราต้องทุกคนจะรู้สึกว่าต้องรีบดับไฟก่อน แต่พระศาสดาบอกว่าให้มารู้อริยสัจสี่ก่อน นะ นี่คือความจำเป็น เพราะว่าการรู้อริยสัจนั้นจะทำให้เราเนี่ยพ้นจาก นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยได้ ทำให้เรา ก้าวข้ามความเป็นปุถุชนภูมิได้ ทีนี้ตัวอริยสัจสี่เนี่ย ความสำคัญมันอยู่ที่ การปัญญาที่เข้าไปเห็นสัจจะความจริง ก็คือการเกิดและการดับ สมุทัยคือเกิดนิโรธคือดับ ประเด็นนี้จะทำให้สังโยชน์เครื่องร้อยลัดเนี่ย กิเลสของเราข้อที่หนึ่งเนี่ย มันดับไปมันหมดไป สังโยชน์เนี่ยมีสิบที่ผูกสัตว์ให้ติด อยู่ในภพในสังสารวัฏเนี่ย นะสักยทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะพยาบาท รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา สิบอย่างเนี่ย นะมันทำให้เราเนี่ยออกจากสังสารวัฏ การเวียนเกิดเวียนตายนี้ไม่ได้ ห้าเบื้องต่ำห้าเบื้องสูง นะรวมเป็นสิบ ดังนั้นความสำคัญอยู่ที่ข้อที่หนึ่ง สักกายทิฏฐิ สักกายะแปลว่าความยึดถือว่าเป็นตัวตน ทิฏฐิคือความเห็น วันนี้ปุถุชนเราทั้งหลายเนี่ย กำลังยึดติดว่ารูปนี้เป็นเรา ตาเป็นของเรา หูเป็นของเรา จมูก ลิ้น กาย ใจเป็นของเรา แต่พระผู้มีพระภาคบอกว่า ตาไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย จมูก ลิ้น กาย ใจไม่ใช่ของเธอ นะ ความจริงตรงเนี้ย เราต้องเห็นด้วยปัญญา เห็นด้วยปัญญาอย่างไรต้องเห็นว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ล้วนมีความ เกิดมีความเสื่อมไปมีความตาย มีความแตกสลายเป็นธรรมดา เราต้องหมั่นเห็นตรงนี้บ่อยๆการเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตา อันนี้เป็นเหตุของการละสักกายทิฏฐิสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง แค่เราเนี่ยมีความเชื่อ น้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง พระองค์บอกว่า แค่นี้ เราก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิละ เราเชื่อมั่นหรือยังว่า ตาไม่เที่ยงหูไม่เที่ยง ถึงเราจะยึดถือว่า รูปนี้เป็นเรา มันก็ยึดถือได้ แค่ร้อยกว่าปี ไม่เกินนี้ มันก็ต้องแตกสลายไปกันหมด ดังนั้นความยึดมั่นถือมั่นโดยความเป็นตัวตนของเราเนี่ย มันมีแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ความจริงตรงนี้เป็นความจริงที่เราจะต้อง เพ่งพิสูจน์ด้วยปัญญา จะต้องเห็นด้วยปัญญา การเห็นตรงนี้ละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่ต้องละด้วยปัญญา เราจะพูดขนาดไหนว่าเราจะละกิเลสเราก็ละไม่ได้ แต่เราต้องเข้าไปเห็น สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป รูปกายเนี่ยมันยังพอเห็นได้บ้าง ปุถุชน ก็ยังพอจะเบื่อหน่าย ปล่อยวางได้บ้าง ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ เพราะเมื่อเวลาผ่านไปสิบปียี่สิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปี เราเห็นคนแก่เจ็บตาย เราเบื่อได้ แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณนั้น ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคต ไม่อาจรู้เลยว่าสิ่งนี้มีการเกิดการดับ พระองค์จึงบอกว่า รัตติยาจะทิวสัสสะจะ อัญญเทวะ อุปชติ อัญญังนิรุชติ กลางคืนบ้างกลางวันบ้าง ดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับ ตลอดเวลาเลย จิตของเราเนี่ยเกิดดับตลอด เห็นไหมเวลาเรานั่งสมาธิเมื่อสักครู่นี้แค่ระยะเวลาสั้นๆ เราก็คิดโน่นคิดนี่เยอะแยะไปหมดเลยนั่นน่ะ การที่เราคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าจิตวิ่งไปอารมณ์นั้น วิ่งกลับมาอารมณ์นี้ วิ่งไปอารมณ์นั้นอารมณ์นี้นะ ความเป็นจริงแล้วจิตดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิด เวลาเราไปรู้เรื่องใหม่ดวงหนึ่งจะดับดวงใหม่จะเกิดตลอดเวลา พระศาสดาอธิบายตรงนี้ ไว้ในเรื่องของ การทำงานของจิต ที่มันไปตั้งอาศัยในสี่ที่ สังเกตดูตัวเราเองเวลาเรานั่งสมาธิ จิตที่เคยรู้ลม สักพักหนึ่ง หลุดไปคิดอดีตบ้าง หลุดไปปรุงอนาคตบ้าง หลุดไปรู้สึกสุขทุกข์หรือพอใจไม่พอใจบ้าง กลับมาที่ลมอีกบ้าง นี่คือที่ตั้งวิญญาณสี่ ที่ตั้งวิญญาณสี่พระองค์เรียกว่าจัตตโสวิญญาณฐิติโย สี่วิญญาณที่ตั้ง ดังนั้นเราจะเห็นว่าจิตของเราเนี่ย จะขยับไปรู้เรื่องอะไรก็ตามรู้ไม่เกินสี่ธรรมธาตุนี้ นี่เป็นองค์ความรู้ของความเป็นโสดาบัน อริยบุคคลขั้นต้นจะมีองค์ความรู้ตรงนี้ เพราะอะไรเพราะเขาดูจิตของเขาเองว่าจิตของเขาทำงานอย่างไร และจิตพวกเราทุกคนเป็นเหมือนกัน ไม่ว่าใครจะนับถือ ลัทธิความเชื่อแบบใดก็ตาม จิตของคนนั้นจะทำงานแบบนี้ตลอด ไม่ว่าใครจะตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยจะเป็นคนชาติเชื้อชาติใดก็ตาม จิตก็ยังทำงานอย่างนี้ นี่เป็นสัจจะความจริงที่พระเจ้าทรงประกาศเอาไว้ นะ ที่ตั้งวิญญาณสี่เปรียบเหมือนดิน วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช นะ นันทิราคะ เปรียบเหมือนน้ำ เมล็ดพืช ที่ไม่มีองค์ประกอบคือดินและน้ำก็งอกไม่ได้ แต่เมล็ดพืชที่มีองค์ประกอบคือดินและมีน้ำจะงอกได้ เมล็ดพืชตามร้านค้าเห็นไหมมันแห้ง มันไม่มีดินและไม่มีน้ำไปรดมันก็งอกไม่ได้ แต่พอเราซื้อมาปุ๊บเรา เอาน้ำรด วางบนดินมันงอก นี่พระองค์เนี่ย ทำกระทำอุปมาตรงนี้เพื่อให้เราเข้าใจถึงการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณ วิญญาณต้องมีที่ตั้ง คืออารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณ อารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณมีอะไรรูปกายของเราที่นั่งอยู่นี้ เวทนามีสามอาการคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่ง จิตทุกคนทั่วโลกธาตุเป็นอย่างนี้หมดเลย นะ ดังนั้นเวลานั่งสมาธิ เราดูอะไร เราดูการทำงานของจิต ว่าจิตทำงานอย่างไร เพื่อให้รู้ว่า จิตมโนหรือวิญญาณนั้นเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ นะ ไม่ใช่ของเรา รูปกายก็ไม่ใช่ของ
电量不足，请充电。
เรา จิตมโนวิญญาณก็ไม่ใช่ของเรา